น้ำมะนาว นั่นเป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่ายินดี ถึงเค้กจะอร่อยแต่ก็เข้มข้นมากเช่นกัน และพวกเขาต้องการจะดื่มอะไรสักอย่าง ว้าว เจนเตรียมตัวไว้ล่วงหน้าหรือไง เธอมีแก้วทรงกลมเตรียมไว้แล้ว แอนดี้ นี่เธอกำลังจะดื่มมันจากชามจริงๆเหรอ โอ้แต่ใครสนล่ะ เพราะในซองนั้นเธอจะได้ดื่มน้ำเยอะมากเลย และเจสก็มีความคิดดีๆแล้ว เจส ฉันไม่เห็นผ้ายับๆแถวนี้นะ หรือฉันพลาดอะไรไปเหรอ โอ้ รู้แล้ว เจสของเรามีความคิดสร้างสรรค์เสมอเลย แต่เธอก็มีวิธีการคิดออกมาได้แล้ว จบด้วยเตารีดทรงสามเหลี่ยม และเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะช่วยให้เธอดับกระหายได้ แต่เธอรู้ไหมวิธีใช้มันอะช็อกไปเลย